ครับมันดูดอกรุ่น สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ นี่กว่าจะหา นะจังหวะมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมนะครับ อ่าก็ดู บรรยากาศนะครับ ฝนจะมาแล้ว นะครับ ก็มีเวลาอยู่ นิดเดียวนะครับ อ่าในช่วงนี้ เราควรต้อง นะมีอะไรที่จะระมัดระวังบ้างนะมาดู ศัตรูลำไยนะครับ คือหนอนอ่าตัวแรกคืออันนี้นะครับ หนอนเจาะแกนดอกนะครับ นี่เขาจะเจาะ เข้าไปข้างใน ในนี้นะครับ นี่สภาพดอกจะเป็นอย่างนี้ นะ ปลายช่อจะแห้งนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง นะครับก็คือหนอน อ่าเนี่ยมันจะเป็นใยม้วนเราจะให้ดูความสามารถพิเศษของหนอนตัวนี้นะครับ หนอนประเภทนี้ ดูให้ทันนะครับ ไปแล้วนั่น เห็นไหมล่วงปุ๊บ กระโดดหนีไปแล้วนะครับ เนี่ย กำลังเยอะเลย ในนี้นะครับ ให้ดูอีกรอบ ดูทันจะดูทันไหม ไหนล่ะ นะเขาจะนะครับ ชักใย นะครับเขาจะชักใยได้นะครับอยู่ในนี้ นะครับ นี่ คือเขาจะป้องกันตัวเองนะครับเมื่อเวลาเราฉีดยาฆ่าหนอนยาฆ่าแมลงนะครับ ยาที่เป็นชนิด สัมผัส ตัวตายนะครับจะไม่ค่อยโดนมัน นะ ต้องใช้ ชนิดกินตายนะครับ เนี่ยมากำจัด นะหรือชนิดดูดซึมนะครับ นะดูดซึม นะกินตายนะครับ เนี่ยถึงจะ เอาเขาอยู่นะครับ ฝนมาแล้ว นะก็ นะครับนี่ นะดอกรุ่นนี้ นะครับก็มาบอก นะข้อระมัดระวังนี่นี่อ้าอ้าวไปแล้วมันไปแล้วนี่นี่ มันอยู่ตรงนี้ เห็นไหมแตะปุ๊บมันกระโดดเลย ใครเห็นตรงนิ้วโป้งผมว่า ตัวนี้เดียวนะนี่เขียวๆนิดเดียว พอแตะปุ๊บมันกระโดดเลย กระโดดหนีเลยไวมากเนี่ยมีเต็มเลยต้นเนี้ย ฝนปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้ว วิวัฒนาการมัน สุดยอดเลยนะ ศัตรูพืชเนี่ย นู่นน่ะนู่นน่ะนี่นี่ นี่นะ มันจะกระโดดหนีผมไหม เห็นตัว อ่าฝนก็มาแล้ว เนี่ยมันจะขดอยู่ในนี้ครับนี่นี่นี่ขดอยู่ในนี้เป็นก้อนเลย คือมันมีอยู่ตัวเดียวนะ อ่านานกระโดดไปแล้ว ไวจริงๆ อ่าก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับดูแลถ้ามีอ่า ช่อดอกลำไยในช่วงนี้นะครับ นะช่อดอกลำไยในช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องหนอน เนี่ยครับเห็นไหมลักษณะดอกก็จะไม่ไม่สมบูรณ์อย่างนี้เลยนะเขาเขาชักใย แปะติดไว้อย่างเงี้ยเนี่ยไม่สมบูรณ์เลย นะครับก็ นะแล้วก็ขอ ลา ไปก่อนนะครับเพราะว่าฝน มาแล้ว นะ หยดแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ